วันนี้เราจะมาเล่นแมปแข่งทำอาหาร กับน้องคนเดียว
ใช่
เรามีอาวุธด้วย
สวัสดี
ใส่เลย
เรากลับมา
มีนกหวีดด้วย อุ้ยสัญญาณ
แบบแข่งทำอาหาร
น้องเราก็ถ่ายด้วยเหมือนกันนะ ได้มาแล้วปืน ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหกระสุนตั้งสามร้อย ทำไมมันเดินสะดุดอะ เริ่มทำอาหารได้ ไม่ลืมเปิดเสียง ออกไปดูด้านนอกดีกว่า
นี่ไงเราดูเราดู ทำอะไรเรา เรายังไม่เคยทำ พูดไป
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> แค่เล่นเฉยๆ แค่ลองปืนอะ <laughs>
จะลองไปของ
เราจะมาลองมาทำด้วยนะ เราขอมาทำทีมส้มหน่อย
เราอยากทำอะไร
ไม่จะทำอาหาร เอาชา
กัน
แล้วมันต้องการอะไรอีก อ๋อ ขนมปัง ไม่ใช่ ต้องเอาเนื้อวัวมา แล้วถ่านถ่านถ่าน ถ่าน ไป อู้ มีนับดาวด้วย
เฮ้ยวันหนูอยู่ตรงนี้ทำไมหนูมาขอได้ของ
อืม
แล้ว
สุกแล้วหนึ่งอัน ใส่ถ่านเพิ่ม ชิป เรามาทำอาหารรอน้องทุกคน เราจะเปิดเสียงไหมอ๋อ เปิดเสียงอยู่ ได้แล้ว อืม อยากได้แฮมเบอร์เกอร์เนื้อก็ต้องมีสเต็กสามอัน ได้ยังได้ยังได้แล้ว เร็วๆเถอะนะของฉัน ผลิต ครับ ครับเลย มันไม่ค่อยใช้แบบนี้เป็นนะทุกคน ได้ยังได้ยังแฮมเบอร์เกอร์ได้มาแล้วแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะ ทุกคน ต่อไปเราก็จะทำเป็นถ้าเราอยากได้นี้ก็ต้องมี ดอกอันนี้ดอกสาอะไรนะกะเว นี่ไงดอกกะเว ทำไมเอาทิ้งได้เลย เอามาเลย ครับ อืมอืม อืมอืมอืม มันต้อง ต้องรอก่อน ผลิตแล้วได้ยัง แฮมเบอร์เกอร์เนื้ออยู่เลย แล้วทำไมไม่ได้เลยอ่ะ มันต้องมีถ่านไง
อ้าวเหรอถ่านอยู่ไหน
อยู่ในกล่อง
อ๋อ ของหนูไม่มีถ่าน
มันก็ผลิตไม่ได้
แล้ว
เมื่อไรเราจะได้เอา
เอาก็ของหนูไม่มีถ่านให้ทำไงอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์หาย อ๋อมันต้องรอเผา มันต้องรอการเผา ทำไมสีส้มมันมีถ่านก็งง
มันแต่หนูไปดูสีม่วงก็ไม่มี
สีส้มมันมี มันน่าจะลืมใส่พี่
แล้วแล้วตกลงหนูจะทำได้ไหม
กินแฮมเบอร์เกอร์เลย
อ่ะ พี่ฟ้า
อ่ะเอาถ่านไป ทิ้งไม่ได้อ่ะงั้นก็เอาในกล่องนี้นะ กล่องนี้มี มี
เอามันก็ทิ้งได้นี่ ลองทิ้งได้เลย
ก็พี่อ่ะอย่างนี้ เดินแล้วมันสะดุด
อันนี้
ใครจะได้ชิงแชมป์บล็อกแบบนะ
เอาอันหกสิบสี่แล้วกัน
จะได้ถึงที่ไวๆไง
กำลังจะถึง
ขออีกหนึ่งตานะ หนึ่ง สอง สาม ไปตีแล้วนะคุณ
ทำไมอ่ะ อายะ
ก็ได้ก็ได้
เอาไปบัน
มันต้องรอเผา แป๊บนึงนะทุกคนเราแก้ปัญหาให้น้องก่อน
ก็เนี่ยไม่ชอบใช้เครื่องพวกเนี้ยมันใช้ยาก
ก็ไม่ได้เอาถ่านไง อันนี้มันเป็นถ่านดำถ่านดำมันใช้ ไม่ไม่รู้มันใช้ไง ไอ้รถติดไฟติดไฟติดไฟ
อ่ะ
แก้ปัญหาได้ยัง โอเคทุกคน น้องเราเอาอันนี้มาให้เรากินแทน
ฮะ
นั่นก็คือ
อะไร
น้องเอา น้องบอกเอาเค้กน้ำผึ้งไป
เค้กน้ำผึ้งเหรอ
ได้แล้วนะทุกคนเค้กน้ำผึ้ง เนื่องจากมีคนเดียวก็ชนะไปเลย เก็บดาววิ่งเก็บดาวเลย วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
แต่อะไรนี่บ๊ายบายนะทุกคน